จิ๋วแต่แจ๋วของมงคลชิ้นเล็กๆแต่พลังงานไม่เล็กเลยนะคะสวัสดีค่ะพบกับอาจารย์เมย์ซินแสฮวงจุ้ยสายขาวนะคะวันนี้อาจารย์อยากจะมาแนะนำของมงคลชิ้นเล็กๆชิ้นหนึ่งที่หลายคนถามหามาว่าอาจารย์คะช่วยสร้างให้หน่อยได้ไหมเพราะว่าได้ใช้ของมงคลต่างๆของอาจารย์แล้วเนี่ยรู้สึกดีมากเลยแต่ว่าส่วนใหญ่จะอยู่ที่บ้านแต่ว่าอยากพกติดตัวนะคะไปไหนมาไหนติดต่อเจรจาค้าขายเดินทางจะได้อบอุ่นใจปลอดภัยได้รับพลังงานดีๆและนั่นคือที่มาของจี้นกคุ้มค่ะนี่เลยนะคะอาจารย์ก็จะใส่แบบนี้นะคะมีการพกติดตัวแล้วก็มีอาจารย์เอาไปทำเป็นสร้อยข้อมือแบบนี้ด้วยแล้วก็มีติดรถไว้1อันนะคะก็ส่วนตัวเองจะใช้แบบนั้นแล้วก็เป็นคนชอบใช้สีทองแต่ว่า จี้นกคุ้มของเราเนี่ยก็จะมีทั้งสีเงินแล้วก็สีทองนะคะชุบเงินแท้กับชุบทองคำแท้นะคะซึ่งเป็นการชุบทองคำแท้ที่เรียกว่าหนาเลยเป็นแบบ3ไมครอนนะคะก็ไม่ได้แบบมีการลอกนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าใครเอาไปใช้นะคะลอกดำอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะมาเคลมได้มาเปลี่ยนได้แล้วมีการรับประกันนานถึง2ปีนะคะแต่ว่าก็หลีกเลี่ยงน้ำหอมอะไรนิดนึงน้ำหอมครีมอะไรต่างๆเพราะว่ามันอาจจะทำให้สีซีดจางได้นะคะก็มีให้เลือกก็บางคนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเลือกเป็นชุบทองคำแท้แต่ว่าก็จะมีบางคนที่แบบว่าอยากได้ทั้งคุ้มเงินและคุ้มทองด้วยเพราะว่าความหมายดีไงก็คุ้มครองทั้งเงินและคุ้มครองทั้งทองก็คือความมั่งคั่งด้วยนะคะก็สามารถเลือกได้เลยเนาะที่อาจารย์ทำเนี่ยเพราะว่ามันเป็นพลังงานของ สายขาวนะคะแล้วก็เป็นพลังงานของพระโพธิสัตว์ชาติหนึ่งนะคะพระโพธิสัตว์นกคุ้มที่ในสมัยนั้นเนี่ยก็ย้อนเล่าไปนานกว่า 3,000 ปีนะคะที่บอกว่ามีตำนานว่าเป็นพระโพธิสัตว์นกคุ้มอยู่ท่ามกลางป่าแล้วก็พ่อแม่เนี่ยก็ไปหาอาหารนะตัวเองก็เป็นลูกนกคุ้มแล้วก็ เห็นว่าไฟป่าลามเข้ามาแล้วถ้าลามเข้ามามากกว่านั้นก็คือตายแน่นอนก็เลยตั้งสัจจะอธิษฐานว่าเนี่ยอันตัวเราเป็นลูกนกคุ้มแล้วก็ยังตัวเล็กมีปีกนิดเดียวเองยังบินไม่ได้ถ้าตายตอนนี้ก็ไม่ได้สร้างบุญบารมีกันพอดีนะคะก็ขอให้ไฟดับลงฉับพลันดังนั้นเนี่ยพวกเราก็เลยได้เห็นตัวที่เป็นโมบายฮวงจุ้ยนกคุ้มที่อาจารย์ทำนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นฉบับย่อที่อาจารย์ย่อมาจากตัวโมบายฮวงจุ้ยนกคุ้มนะคะมีความอบอ้วนของนกคุ้มแล้วก็ใส่แล้วหรูดูพรีเมียมนะคะเรียกว่าใส่แบบนี้ได้เลยแต่บางคนก็ชอบไปเลี่ยมกรอบก็มีเหมือนกันนะคะก็เอาที่เราชอบนะคะ แล้วก็หลายคนนะคะที่แบ่งปันมาก็บอกว่าเอาไปใช้แล้วเดี๋ยวบางทีผู้ใหญ่นะคะเจ้านายเมตตามากขึ้นรู้สึกได้รับการอุปถัมภ์มากขึ้นบางคนก็รู้สึกว่าเอาไปใช้แล้วเนี่ยจากเดิมที่ไปเจอสถานการณ์ที่มันมีการเลวร้ายหรือว่ามีการขัดแย้งกันนะเพื่อนลงไปคุยแล้วไม่โอเคกลับกลายเป็นว่าตัวเองเนี่ย ลงไปคุยพร้อมกับจี้นกคุ้มแล้วก็โอเคนะคะทุกอย่างก็ราบรื่นบางคนก็บอกว่าเดินทางแล้วก็ปลอดภัยบางคนก็บอกว่ามีคนแซวว่าเธอเนี่ยสงสัยจะมีเทวดาคุ้มครองนะเป็นแบบเมตตามหานิยมแน่เลยลูกค้าติดมากเลยไปทำอะไรมามีของดีอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็บางคนก็บอกว่าก็ แบบใครเรียกอะไรไม่รู้แต่ครูเรียกปาฏิหาริย์เรียกว่ามีการเคลียร์หนี้เคลียร์สินกันให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็มีหลายคนที่เป็นลูกหนี้ซื้อไปแล้วก็ไป มีโชคดีต่างๆจนกระทั่งปลดหนี้ได้ ก็เลยมีเจ้าหนี้หลายคนนะคะที่ซื้อไปเพราะว่าเอาไปแจกลูกหนี้ก็มีนะคะ ก็เรียกว่าจี้นกคุ้มเนี่ยพลังงานเรียกว่าตัวจิ๋วแต่ว่าพลังงานแจ๋วมากเพราะคนแบบรีวิวเยอะมากนะคะ รวมทั้งมีหลายคนเอาไปใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็เห็นบอกว่าเก็บเงินอยู่มากขึ้น ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเลือกใช้ จี้นกคุ้มแบบไหนเอาที่คุณชอบเอาที่คุณสบายใจ แต่อาจารย์แค่มาแบ่งปันว่าแบบคือไม่อยากให้พลาดอ่ะ ถ้าอยากจะเริ่มสะสมของมงคลอาจารย์เมย์เนาะเริ่มจากตัวไหนดีเริ่มจากจี้นกคุ้มได้เลยนะคะ บางคนบอกว่าใช้โมบายฮวงจุ้ยแล้วแขวนไว้ที่บ้านต่างๆ แล้วนะก็เอาจี้นกคุ้มไปใช้ด้วย และยิ่งใครที่ใช้กระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์อาจารย์แล้วจี้นกคุ้มไปใส่ด้วยโอ้โหยิ่งมีพลังงาน2เท่าเลย ทั้งเรียกทรัพย์แล้วก็ทั้งเก็บทรัพย์ด้วย แต่ถ้าใครยังไม่ใช้กระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์อาจารย์เมย์ลองเอาตัวจี้นกคุ้มไปใส่ไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้คุณเนี่ยมีพลังงานของการกักเก็บทรัพย์มากขึ้น เพื่อจะได้มีความพร้อมต่างๆ แล้วก็เดี๋ยวมาสะสมของมงคลต่างๆ เพิ่มเติมนะคะ เรียกว่าเอาพลังงานไปเพิ่มเติมจุดนู้นจุดนี้นะคะ ให้เรามีพลังบุญพลังบารมีมากยิ่งขึ้น แต่ที่แน่นอนคือพลังงานของจี้นกคุ้มจิ๋วแต่แจ๋วนะคะ นอกจากจะให้ความอบอุ่นรู้สึกว่ามีคนคุ้มครองแล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าคุณมีเพื่อน อาจารย์นะเวลาไปไหนมาไหนอาจารย์จะแบบตั้งจิตอ่ะพี่นกคุ้มช่วยด้วยนะ พี่นกคุ้มช่วยหน่อย วันนี้พี่นกคุ้มช่วยทีนะ มีใครเป็นแบบนี้บ้างไหมคะนะแล้วก็ใครอยากได้พลังงานดีๆแบบนี้รวมทั้งพลังงานของบารมีแห่งการที่เป็นสัจจะอธิษฐาน ก็ต้องจี้นกคุ้มเลยค่ะ อาจารย์ใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนะ กดสั่งได้เลยค่ะ